นางงามจักรวาลปีนี้นะคะ เอ็ม ยู สองพันยี่สิบห้า ตัวอักษรนำหน้าชื่อเป็นอักษรอะไรนะคะ เปิดตัวอักษร A ถึง Z ยี่สิบสี่ ใบ แล้วก็อาจารย์จะดูว่าใครได้ The Sun Emperor Empress ราชินี ราชาบ้างนะคะ หรือ The World อะไรก็น่าสนใจค่ะ The Star ก็น่าสนใจ ตัว A ค่ะ A ได้ เจ็ดไม้เท้านะคะ B ค่ะ ราชินีพระจันทร์นะคะ C สิบ ดาบนะคะ D ราชาดาบ E เก้าถ้วยนะคะ F หนึ่งถ้วยหัวกลับนะคะ G The Fool หัวกลับนะคะ H หกถ้วยหัวกลับนะคะ I Justice นะคะ J สามถ้วยนะคะ K ราชินีไม้เท้าหัวกลับ อันนี้น่าสนใจตัว K นะคะ L Lover หัวตั้งนะคะ M ห้าเหรียญหัวตั้ง N เด็กถือไม้หัวตั้งนะคะ O เก้าเหรียญหัวตั้งนะคะ P Temperance หัวกลับนะคะ Q ราชินีเหรียญหัวตั้ง อันนี้น่าสนใจนะ Q R หนึ่งไม้เท้าหัวตั้งนะคะ S ราชินีดาบหัวตั้งนะคะ T สองเหรียญหัวตั้งนะคะ U The Sun เฮ้ย ตัว U ได้ The Sun น่ะ
ตัวยูใครวะ
ไม่รู้ แล้วก็ V อุ้ยกงล้อมหาสมบัติ V ก็น่าสนใจนะคะ W อ่า W นะคะ W สิบเหรียญนะคะ อ่ะ X นะคะ X X สิบไม้เท้าหัวกลับนะคะ Y นะคะ ราชาไม้เท้านะคะ หัวตั้ง C นะคะ ตัวสุดท้ายแล้ว สิบถ้วยหัวกลับ เมื่อกี้มีน่าสนใจสามอันนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปสรุปให้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ